แล้วตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่พุทธมณฑลนะครับใช่ไหมครับ ทุกคน
ใช่ ร้อน
โอ้ลมดีมากเลย
พุทธมณฑลเป็นสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา มีเนื้อที่ สองพันห้าร้อย ไร่ และเมื่อเทียบกับมหาวิทยาลัย Mahidol ซึ่งมีเนื้อที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ไร่ พุทธมณฑลในปัจจุบันนอกจากจะเป็นศูนย์รวมการจัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา และจัดประเพณีกิจกรรมต่างๆ แล้ว ยังเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปพักผ่อนได้อีกด้วยครับ
วันนี้นะครับก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งที่พวกเรา ได้มา ปั่นจักรยานเที่ยวเล่นกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่พุทธมณฑล อันนี้เขาเขาเรียกว่าพุทธมณฑลเฉยๆเลยใช่ไหม
ใช่สวนพุทธมณฑล
สวนพุทธมณฑลอืมตอนนี้ก็ลมดีมาก เอ เอส เอ็ม อาร์ หน่อยไหม
อะไรนะ
เอ เอส เอ็ม อาร์ หน่อย
คืออะไรวะ
กิน
โชว์กินโชว์
เออ
เอ อ มันต้องอย่างนี้สิ
ผมลืมไปแล้วครับว่าทะเลเป็นยังไง
จนได้มาเจอคลอง พุทธมณฑล
มันแบบว่ามันสวยเกินคำบรรยายแล้วก็อากาศฟินเหมือนอยู่ทะเลครับ ผม ลาก่อนทะเลไปหาภูเขาแทนละ
ดีมาก พร้อมรับฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ จากคุณหมอพรีมของเราครับ อร่อย
อืมอร่อย
นั่นแหละครับ สองลูกสองลูกแฮ อ่าเล่าประสบการณ์ที่มาที่นี่ให้ฟังหน่อยครับ
ก่อนหน้านี้เหรอหรือว่าครั้งนี้
อ่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้ที่เคยมาที่นี่เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ อืม ข้างในก็สวยดีแบบเหมาะให้วิ่งอะไรเงี้ยปกติมาก็จะมาวิ่งอืมใช่แต่ว่าต้องมาตั้งแต่เช้าๆหน่อยเพราะว่าตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไปมันจะแดดมันจะเริ่มนรกขึ้นเรื่อยๆอืมใช่ประมาณนี้
ใช่ตอนนี้ก็ถือว่าสายพอควรนะเพราะว่าแบบ บ่ายสามครึ่งแล้วเออ
เราไปกินข้าวขวด
เออ แต่ก็ลมก็ยังดีอยู่เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะหน้าฝน อาจจะปลอมหน่อยแต่ก็ยังมีลมดีๆให้แบบเราได้รับ ได้รับกลิ่นอายความเป็นธรรมชาติอยู่ที่ไม่ใช่เพียงแค่แดดร้อนๆ อย่างเดียว ข้อผิดพลาดอีกอย่างหนึ่งที่มาที่นี่โดย พลการก็คือเราเตรียมน้ำมาไม่พอ บางทีเราอาจจะอาศัยน้ำเงาะแต่ก็ยังแบบ ไม่ค่อยถูกกับคอเท่าไหร่ บางทีน้ำตรงข้างหน้าเราอาจจะ <laughs> เป็นตัวเลือกที่ดี
ดูสีก่อนพี่ชาย
เออไอ้ต้นอันนี้เหมือนทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ชายหาดใช่ต้นปาล์มปะเขาเรียกว่าต้นอะไรอะ
อืม ต้นปลาต้นปลา ไม่ไม่มันดูดูลูกมันข้างบนไม่แน่ใจ
ลูกเหรอ
มันให้รู้สึกรู้สึกเหมือนอยู่ทะเลจริงๆอ่ะตอนเนี้ยมันจะขึ้นตามทะเล
สับปะรดเปล่า
เอ้ยไม่ใช่
เนี่ยเหมือนสับปะรดเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ฝักไอ้เนี่ยสลับสลับกันเนี่ย
อ๋อนี่ไม่ใช่ไม่ใช่สับปะรดแต่จำชื่อต้นไม่ได้
ลูกตรงนั้นอ่ะคนละลูก สองสองต้นนี้ไม่เหมือนกัน
ตอนนี้เขากำลังจะ
ทีมไปล้างมือน้ำนี่เหรอ
ล้างมือ
อ๋อใช้ได้เหรอ
ฮะ
อ๋อ
ทำไม
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่ ต้องลองกินแล้วป่ะอย่างเงี้ย
จัดไปอย่าให้เสีย
เม็ดข้างในเหมือนอัลมอนด์แต่อย่ากิน
แอลมอน ไม่ได้กินนานแล้วอะ
ที่เป็นข่าวช่วงหนึ่งอ่ะทัวร์จีนบ่นว่ามังคุดไม่อร่อย
น้ำมันโอเคไหมที่จะล้างมือ
มันก็โอเคนะ
เหม็นคาวปลาอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มีไม่มี
โอ้
ฉ่ำน้ำด้วย
หลังจากที่ไม่ได้กินเงาะมาแบบ โคตรหลายปีเลยครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ได้กิน พร้อมกับบรรยากาศดีๆแบบนี้ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
นี่แหละที่เขาเรียกว่าวันหยุดที่แท้จริง
Fucking holiday
ไม่เคยไปที่เที่ยวใหม่ๆเลยนอกจากทีมในสองภาพยนตร์
อ๋อ
ที่เหลือรู้สึกเคยไปในตลาดน้ำดอนหวาย
ช่วงนี้มันมีหนังฟรีให้ดู ลง
น่าจะ
ที่ไหน
เอพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์หอภาพยนตร์
แถวไหน
มันอยู่ตรงอะไรวะ
เลยแมคโครไปอ่ะแต่จริงต้องถ้านั่งรถเมล์อ่ะนั่ง
เออ
วิไลนาฏศิลป์แล้วก็เดินไปเออนั่งห้าง
ห้าหนึ่งห้าปะ
ลงตรงวิไลนาฏศิลป์แล้วก็เดินไป
ตอนแรกว่าจะไปกับพ่อแม่ตอนสิงหาแต่ว่ามันไฟไหม้อะมันเลยปิด
แถวนี้เหรอ เออจ้าโอ้ ไม่เยอะว่ะไม่เยอะอย่างที่คิด
เฮ้ยน้องเตา
โอ้
เอ้า
เฮ้ย
ไปถ่ายใกล้
ทีเนี้ยตอนลงไปล้างมือแม่งไม่งับกู
อืม จบแล้ว
ตะภาพอะ เต่าตะภาพอะ
เต่ามัน
ไปแล้วอ่ะจำลงไปแล้ว
มันจะมีมันจะมีรังมันอยู่ตรงข้างในเนี่ย
โอ้รังเต่าเลยนะ
วันนี้ครับเรามาปั่นรอบพุทธมณฑลกันโดยมีไกด์นำเที่ยวคือหมอพีมนะครับ
จากนั้นเราก็ได้ไปปั่นจักรยานเล่นในส่วนของรอบนอกของพุทธมณฑลกันนะครับ ซึ่งจะมีความยาวในแต่ละด้านประมาณ สอง กิโลเมตรด้วยกัน และระหว่างทางเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีร้านค้าขายน้ำหรือขายของชำเท่าไหร่ ถ้าจะมาก็แนะนำว่าให้เตรียมของมาให้พร้อมเลยจะดีกว่าครับ
อ๋อ ว่า ไปไหน ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงในตัวมหาวิทยาลัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับของเพื่อนของเรา แล้วก็พร้อมกับ วิวอันแสนจะสวยงามตรงนี้นะครับ
หลังจากที่ไปปั่นจักรยานรอบพุทธมณฑลกันมาระยะทาง แปด กิโลเมตรกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย พวกเราก็ไปหาข้าวกินกันหน้ามอ Mahidol ครับ ซึ่งก็มีให้เลือกมากมายหลายร้านเลย แต่เราก็เลือกไปกินร้านเจ๊หมวยนะครับ ซึ่งในขณะนั้นยังเปิดอยู่ แต่ตอนนี้ก็ย้ายร้านไปเปิดที่อื่นแล้ว ถ้าใครจะมากินตามก็ต้องขอบอกว่าเสียใจด้วยครับ แต่อร่อยมากเลยครับ กินของข้าวกันเสร็จแล้วก็ต้องไปกินของหวานกันต่อใช่ไหมล่ะครับ แล้วก็ไปกินบิงซูกันต่อที่ร้านนอมอนมครับ ซึ่งอยู่ ในซอยหอเดอะเซนส์นะครับ หน้ามอเช่นเดียวกัน ก็มีให้เลือกหลากหลายราคาเลยครับ ก็ ตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับ ถ้าอยากไปลองกินก็ไปจัดกันได้เลยครับ อร่อยมากครับ
อันนี้เป็นวิดีโออะ
โอ้ยสูงอะ ท้องฟ้าสวยมาก
และนี่นะครับเราก็ มาอยู่กันที่สะพานลอยโดย โดยเราไม่ได้ปั่นขึ้นแต่เรายกขึ้นนะครับ
ยกขึ้นมาครับ
อะไรวะเนี่ย
สวยพี่สวย
ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในช่องนี้นะครับ ขอบคุณครับ